ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้น้องนาก็สิให้น้องเมย์มาสอนวิธีอ่าเสียภาษีเนาะ ที่แจ้งเตือนเข้าของยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะ ช่องใดอาจสิได้เฮ็ดอ่าเสียภาษีแบบนี้เด้อ อ่ะ ไปเบิ่งขั้นตอนกันเลยเนาะว่ากดเข้าไสแหน่ ให้น้องเมย์เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ อ่ะ อันนี้ก็แม่นช่องน้องนาเองเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราแหน่เด้อ ไปเลย
มาโดยเนาะหลังจากที่ว่าเราเข้ามาในอันนี้นะเราต้องเข้าอยู่บน AdSense บนอันเงินเรานี่เด้อบนชำระเงินเราหั้นเด้อเนาะเข้าตัวนั้นจึงเสียภาษีได้ใน YouTube มันบ่มีเนาะแบบนี้นะเราต้องเข้าตัวชำระเงินเราหั้นแหละแล้วมันจะมีเตือนมาจั่งซี้เนาะเมื่อทุกคนมันต้องมีข้อความเตือนให้เสียจั่งซี้อยู่แล้วเนาะเพราะว่ากดมามื้อนี้แหละเนาะพี่เฮ็ดไวๆเด้อ
เพราะว่าที่สามสิบเอ็ดหมดกำหนดว่าซั้น
หมดกำหนดเนาะโดยแล้วก็กดเข้ามาบ่มันจะมีเตือนอย่างจั่งซี้แหละแล้วก็กดนี่เดี๋ยวมันจะเป็นหน้านี้เนาะแล้วก็กดนี่กดตามน้องเมย์เลยเด้ออ่าขอใส่รหัสก่อนเนาะอืมถ้าเบิดหนึ่งเนาะเด้หลังจากที่เข้ามันจะเข้ามาหน้านี้เนาะมันก็ถามเราว่าช่องอันนี้แหละบุคคลธรรมดาหรือว่าทางด้านธุรกิจแม่นซี้เนาะเราก็กดตัวที่หนึ่งนี่แหละคนธรรมดาเนาะแล้วก็เขาถามว่าเราเป็นแบบว่าคนมีกาบ่แม่นเราก็บ่แม่นเนาะถ้ามันคนลาวเด้ออันนี้เราเฮ็ดฉบับบ่คนลาวเนาะคนไทยก็เบิ่งได้เด้อเพราะว่าเฮ็ดคือๆกันนี่เลยเนาะแล้วก็กดตัวที่หนึ่งนี่เน็ตช้านิดนึงเนาะอดใจท่าเบิ่หนึ่งเด้อถ้าไผอยากเฮ็ดนะเพราะต้องได้เฮ็ดหมดทุกช่องเด้อเพราะว่ากฎเขาออกมาใหม่เนาะนี่จากที่เข้ามาหน้านี้เนาะตัวนี้เราก็ใส่ชื่อนามสกุลเราไปแล้วเนาะในตัวนี้ใส่แล้วเข้าไปแล้วอ่าตัวนี้ตัวนี้ชื่อตัวนี้บ่ทันใส่เนาะตัวที่สองนะเลือกประเทศเนาะ เราก็มาเลือกประเทศลาวเนาะเราคนลาวเนาะ ถ้าว่าคนไทยก็เลือกประเทศไทยไปเลยเด้อ ทีมตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นอันเราใส่บัตรประชาชนเราตัวนี้นะ แล้วเราก็สิมาใส่บัตรประจำตัวบัดนี้เนาะ พวกนี้ติ๊กโลดเนาะ ที่อยู่นี่ อันนี้มันใส่ให้แล้วว่าลาว บรรทัดเราก็ใส่ใส่บ้านเราเลยเนาะ บ้านเมืองแขวงเราใส่ของตัวเองไปเด้อ เลขไปรษณีย์เนาะ ตัวเองอันอยู่บ้านใดเมืองใดแขวงใดก็ใส่ไปรษณีย์ของตัวเองไปเลย นี่เนาะ ขั้นตอนตัวนี้รหัสไปรษณีย์สมมุติว่าปักเซหนึ่งหกศูนย์สามโตเนาะก็ใส่ไปเลย แต่ละบ่อนมันจะบ่คือกันเด้อเมืองปักเซเนาะ ถัดไป ผู้นำนัก ผู้พำนักของประเทศอิง ที่อ้างสิทธิ์ตาม อืม เขาบอกว่าสิให้เราอั่น สัญญากับเขาเนาะว่าได้เสียภาษีนำเขาว่าซี้ กดว่าใส่เด้อ กดประเทศ แต่สำหรับคนลาวเราเนาะ เลือกประเทศอีกบัดหนึ่งตัวนี้แล้วมันจะบ่มีประเทศลาวเด้อ เราก็ใส่ไทยก็ได้เนาะ กดไทย ถ้าเป็นไทยนี่ก็จะแห่งสบายเนาะ ใส่แต่ไทยไทยหมดเลย กดติ๊กใส่บริการ AdSense นี่ กดตัวนี้ ตัวที่สองนี่ อัตราการนี่เรากดใส่ อัตราส่วนลดเราใส่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เด้อ เพื่อเราจะบ่ได้เสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ <laughs> กดใส่อันนี้ กดใส่ที่สองคือเก่า แล้วกด ห้าเปอร์เซ็นต์ เด้อ มันมี สามสิบ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ติ๊กใส่เนาะ อันนี้ก็เป็นคำคุณประโยชน์ต่างๆที่มาให้ติ๊กใส่ เราก็ติ๊กใส่ตามมัน นี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กดถัดไป ตัวนี้มันยังบ่ไปเทื่อ อ่า บ่ไปแปลว่าลืมติ๊กตัวนี้เนาะ เด้ บ่เป็นหยังเด้อ ถ้าว่าเรากดบ่ไปก็แปลว่าเราติ๊กบ่หมดหั้นแหละ เรามาติ๊กใส่ ถัดไปบัดนี้ เด้ เสร็จแล้วล่ะ เสร็จแล้วแล้วเนาะ แต่ถ้ามันประมวลผลแล้วเราก็กดเบิ่งอันนี้ จะเป็นเอกสารเสียภาษีเราเนาะ เราก็มาแคปไว้ อืม นี่ เขาถามว่าในแบบฟอร์มแต่ละตามก็แต่ละต่างๆออกมานี้เนาะ ถ้าว่าฉันยืนยันว่าได้ตรวจสอบเอกสารภาษีที่ระบบสร้างขึ้นนี้ด้วยความตระหนักรู้อย่างดีที่สุดและเชื่อว่าข้อมูลนั้นเป็นจริงถูกต้องและครบถ้วน เราก็กดใส่เนาะ ถัดไป นี่ เขาถามมานี่ว่า คุณคือบุคคลที่ชื่อแสดงอยู่ในส่วนลายเซ็นหรือไม่ เราก็ว่าใช่เนาะ เพราะเป็นเราเองเนาะ ชื่อนามสกุลเต็มเนาะ เราก็ใส่ชื่อของเราไปเด้อตัวนี้เด้อ ใส่ชื่อเต็มเนาะ ถัดไป ซื้ออันก็อย่าลืมเด้อใส่ชื่ออย่างนี้ใส่ชื่อตามบัตรประจำตัวตัวเองเลย หรือว่าใส่ตามหน้าปึ้มธนาคารตัวเองหั้นแหละเนาะ บุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลที่ระบุในส่วนข้อมูล ประจำตัวผู้เสียภาษีได้ดำเนินการกิจกรรมและบริการสำหรับ Google ในสหรัฐอเมริกาหรือไม่ แม่นเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็ฉันระบุข้อมูลภาษีสำหรับโปรไฟล์การชำระเงินในชำระเงินใหม่ อ่านผิดขออภัยเด้อเนาะ คนลาวอ่านภาษาไทย หรือที่มีอยู่ซึ่งยังไม่เคยได้รับเงินมาก่อน ตัวนี้มันถามว่าถ้าเราเคยรับเงินมาแล้วเนาะ เราก็กดว่าเคยเนาะ ถ้าว่าตัวใดบ่เคยเรายังบ่ได้รับเงินจาก YouTube จักเทื่อ เราก็ว่ายังเนาะ ตัวนี้เราว่าเราเคยมาแล้วเราก็กดเด้ตัวนี้มันก็บอกว่าฉันขอรับรองโดยยินดีรับโทษตามกฎหมาย ว่าข้อมูลและการรับรองในที่นี้ยังคงเดิมและไม่มีการเปลี่ยนแปลง เว้นแต่วันที่ระบุไว้ด้านล่าง ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบัน อีกทั้งยังถูกต้องเป็นความจริงและครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดช่วงเวลาดังกล่าว ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ โปรดระระบุรายละเอียดเว้นที่นี้และใช้วันที่ของการเปลี่ยนแปลงนี่เนาะ เราจะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เนาะตัวนี้เนาะ มันบ่ได้บังคับเนาะ เราก็ส่งไปเลย ถ้าเป็นไปได้คนอยากรู้รายละเอียดหยังทั้งหมดเนาะก็แนะนำให้อ่านหมดทุกขั้นตอนก่อนเด้อก่อนสิกดหยังเนาะ อ่านได้เนาะ แต่ว่าอันนี้อ่านมาแล้วเนาะ แล้วก็มันยากยาวแด่แล้วก็คนลาวอ่านภาษาไทยบางเทื่อก็เว้าบ่ทอบบ่ท่องบ่เที่ยงหยังเนาะ นี่ คือจังซี่เนาะ เราก็ตัน ส่งเอกสารเลย ถ้ามันเขียนว่าขาดเอกสารที่จำเป็นจังซี่นี่มันมีตัวอัปโหลดเรากดอัปโหลดนี่เนาะ เรากด ถ่ายเด้อถ่าย บัตรประจำตัวเราหรือพาสปอร์ตหยังเรานี่แหละมายืนยันหยังหั้นเนาะหรือว่าถ้าผู้ใดมีอัน รูปที่ว่าเราถ่ายปะไว้พาสปอร์ตหรือว่าประจำตัวหยังเรียบร้อยเราก็กดเลือกอยู่ในรูปนี้เลยเนาะแต่ว่าตอนนี้เราบ่มีเราก็เลยต้องได้ถ่ายเนาะ ถ่ายก่อนเด้อ กดถ่ายเนาะ ตกลงนะ ข้อมูลที่เขาต้องการเราก็คือข้อมูลจริงเราแหละเนาะ ถ้าจักหน่อยเด้อ เน็ตจักซาแด่มื้อนี้ สงสัยคนใช้งาน หลาย จะมีข้อมูลอีกตัวหนึ่งเด้อแล้วสิเอามาสอน มันมีตัวหนึ่งโชว์ขึ้นมาว่าถึงเราจะเสียตัวนี้ไปแต่ว่า เรามีรายได้อีกทางหนึ่ง มันจะมีอัน สมมุติว่า มันเบิ่งมันว่า รวบรวมภาพเราว่ามีสิทธิภาพเออมีสิทธิภาพอะมีหยังหั้นนะมันก็มีเงินส่วนนั้นแด่เข้าต่างหากอีก แล้วเนาะมันก็สิมาหน้านี้จั่งซี้เนาะ เด้ เราโหลดหลังจากที่มันโหลดมันกินโหลดโดนนั่นแหละเนาะคือมันเก็บข้อมูลเราอะแหละเดี๋ยวมันก็จะส่งมาเป็นไฟล์พวกนี้เนาะ แล้วก็ส่งเอกสารเลยมานะ ส่งเอกสารเลยเนาะ ถ้าน้องเมย์เว้าบ่จะบ่แจ้งขออภัยเด้อเนาะ มีหยังคอมเมนต์ไว้ของคลิปเด้อ มาเฮ็ดคลิปสอนครั้งแรกเนาะมีหลายคลิปอยู่มีหลายอันอยู่อยากสอนนะแต่ว่าบ่ได้มีโอกาสมาเฮ็ดคลิปจักเทื่อเนาะ แล้วมันก็จะมาหน้านี้เนาะนี่หลังจากที่มันโหลดมากี่ละกะ จะมาหน้านี้ ขอขอบคุณที่ส่งข้อมูลการยืนยันภาษี เราจะแจ้งให้ทราบทางอีเมลทันทีที่ประมวลผลข้อมูลภาษีเรียบร้อยแล้วเนาะ ดังนี้เราอาจขอเอกสารยืนยันเพิ่มเติมหากจำเป็น การดำเนินการนี้อาจใช้เวลา สองถึงสาม วันรับทราบเนาะ กดรับทราบเลย นี่ก็สิเสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเป็นจังได้แล้วเขาจะส่งมาให้อยู่เมลอยู่อันนั้นเด้ออันนี้คือคือขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากที่เรากรอกข้อมูลเราไปทั้งหมดนะเพราะเราต้องได้กรอกลงไปเด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าว่าบ่กรอกนี่บ่ฮอดจุดนี้ได้มันจะบ่โชว์หน้านี้เนาะต้องใส่ข้อมูลไปเนาะอืมอ่าเอาเป็นว่ามีแต่สองสามมื้อเนาะมันจะส่งเมลมาเนาะเราสิสอนอีกบัดนึงเด้อว่าถ้าเมลมาแล้วว่าสิคำตอบเป็นแนวใดหั้นน่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าขอบใจที่เบิ่งคลิปเด้อเป็นจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะถ้ามาคลิปนี้คลิปนี้มีประโยชน์ก็ติดตามไว้เนาะมีหยังอยากสอบถามคอมเมนต์ไว้เด้อกองคอมเมนต์เลยเนาะบ๊ายบาย